เอาเลย ฮะ เออไปเลย
ลากขึ้น ไปลาก เราน้ำไป หนูมันว่าจริง
เออ
เนี่ยไม่จวนกันดิเนี่ยวิ่งมาจวนกันนะ
มีตัวมั่งแล้ววันนี้เป็นดื้อ
มาทุ่มเราเนี่ยเทเด้อ
งงแล้ว
กูบ้านนู้น
สวัสดีครับ
บอกเลย
กินแล้วแล้วครับ ราสาวงงนะสาวปากกลอครับปากกลอครับ
เก้าเก้า
อีกกับ ปากกลอครับสองตัว นี่ครับปลาสีกุลนะครับปลาสีกุลปลาสีกุลนะครับ
Ừ, nó
ไป แล้วครับกินแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย
Bạc đâu này.
ปลาสีกุลนะครับ
เออ อ่ะนี่
นี่ปลาสีกุลปลาสีกุล กินอีกแล้วนะครับกินอีกแล้ว ปลาอะไรปลาอะไร
Lo đó.
ปลากรอครับ นี่ ปลาสีกุล ผลงานสาวงง นี่ครับอยู่อยู่ท้ายม้าเลยครับ สาวงงครับ
อยู่บ้านนู้นทีนี้
ตัวแล้วครับมาแล้วครับขาวๆมาแล้ว
อยู่บ้านแล้ว
โอ้ กระมงแล้วครับ ปลากระมงปลากระมง นี่ครับ ปลากระมง
เอาลุกพอดีเตะทีเดียวลุกเลย
โอเค ครับปลากระมง